สวัสดีค่ะช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้มาช้านะเป้ไม่สบาย เมื่อวานนี้หวยเราเข้า 2882 เนาะก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันวันนี้นะคะ เป้จะไม่พูดเยอะเนาะเพราะเป้ ไม่ไหว เด่นคือ 4 นะคะ รองคือ 5 เนาะ 41 44 47 51 54 57 1 54 744 951 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปังๆ รับเงินทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ